ปีสิบสองชื่าสนากาตาพุทธาเฉตวมารังสวานันเจตุสจาสปังและสังเยปิวิสุนาราสตาตันหังการาทยพุทธาทวีสตินายกัสเพปปติทิตตามเมหังมัทเกเตมุนิสลาทีเสปติทิโตเมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปิติโตเมหังเวสปะกุณากาโรหัตเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจัตคิเนีโกธโยปิทิภากัสมิมุขลาโนจจวามัเกทักิเนสวันิเมหังอสุวรรณทาราคุโรกัสโปจามหานามุปาสุงวามัโซตะเกเกษโตปิทิภากัสมิมสุริโยวะมะพัง กัลโรที่สิงโนสิริสามปันโนโซบีติโซบิโตมุนิมงะโวกุมาระกัสสปูเทโรมาเอสิจิตวาระโกโซเมหังประเนศนิจังปิทาสิกุนาการุคุนงองกุลิมาละโกจะอุปาลีทันตสีเวเลเาราปัญจอิเมชตานั่นล่ะเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกายเอตาสีติมหาเทราจิตวันโตชินรลัสาจลันตาสีชนะมังเกสุสนินารัตนานุรัตตวสีทักขิเนเมตตาสุตการราชคังประชัดโตฏ อาสิวามีอังปริมาลักการขันธโมระปริตันจะอาตานาติยาสุตกังอาคาเสชทัศนาอาสิเสสาปการละสังนิตาชินานนาวละสังยุตตาสัตประการละลังกตาปตาปิตาดิสันจาตาอัญราชันตุปถวะอาสิสาวินะยังยันตุอนันตชิตตเดชสา น่าสโตเมสกีเจนะสตาสัมพุตาปัญเชเดชินาปัญชรามาชามิวิหารันตังมหิเทเดสถาปาเลนตุมังสเปเตมหาคุริสาสบายเจว่มันโตสุกขโตสุลกโคชินาโนภาเวนะชิตุปัทโวธด h มานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคารโนภาชิตาตระลาโยสัทธมานาภาปปาลิโตจารามิชินาปัญเชเดติปหฮงสารสมาพินิตมามุรันตังจีเมกะลังปิสิตโกและจะเสนามาณนาคานาธิธรรมวิเชนาชิตตวามุนิโตอันเตจะสรพุตุเตเจมังคะลานีมาราติเลกามาพิชุช

ขาตามานโชิตวัมณ pues mm at ีทนันเตชัเตชะมังคลานิกตวานะกมุท่ารัอวะคาพีนิยาจิจายตุทาวจจนังชนกายะมเชสันเตณโสมารีนาชิตวัมณีทนันเตชศพันเตชะมังคลานสัจจงมายาติสัจจกรระเกตุงวิโรมนาตอันทาภูตังปัญญาปทีจะประชารีโตชิตวัมณีทนันเตชันเตชะมังคลานินันโคลบนทาผู้ชางขังวิบูตังทยเทระผูชาเขนะะทำมาันโตอีทูปเทสาวิทยาชิตวัน วันตุเตเจมาลราณีลูกค้าหาทิฏฐิปูชาเคนะสุทัตถะหัตถังัมมังวิสุทธิชุติทีพิกาวิลานางนุญาณาลัทธินาวิินาชิตตบวรมณีโทรันเตชะ่งบุนตุเตเชมังกลานี้เอตาปิพุทธชายะมังคลาธาคาถาโยวาจโนทีนาทิเตสารเตนนังลัอิตกบานะเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมคังสุขังติฆะเมยนะนโรสัปัญโย การุณิทวน,นาโทนแตายาสภา,าปาณินาภูเรตวาปาณะมีสภา,าปาตุลสมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจจัมวเชนะหุตุเมยชยมามังขลังเชยั ตโพธิยามุเอสัานานาติวัฒโนเอวังนงพิชโยงิยะสุชยมคลปาราชิตปลังเกสิเสปทวิกะลอภิเกเกสภุทานังนครปโตมวาทิฏสุนาัตังมคังสุภัตังสุมตังสุขโนสทมุตจสุขิังปมจาลิสุปัคีนักายะกมวจากมปัคีนังปัทคีนังมโนกามปณีทิเตปนัคีนาปัทคีนานิกตะวานะละพันตเตปัทคีในวันตุสพมังลังนันตุสัพเทวตา สัพพะทานุภาเวนะสัทธาสุธิพโมนตุเตพรโมตุสัพพมังคลังและกตุสัพพเทวดาสัพพสัมมาลังก์สัทธาสุธิพโมนตุเตพรโมตุสัพพมังคลังและกตุสัพพเทวดาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธิพโมนตุเต